안녕. 내 이름은 사이타마야. 모두들 만나서 반가워. 나는 태국에 놀러 왔어. 너희들은 날 보고 있어. 왜 내 방에 안 들어와? 항상 너희들은 잘생긴 사람만 찾아. What do you want? What do you want? What do you want for me? I love you ทุกคน
เอาไปเอามาเป็นทางพูดอันนี้ you know จริงกันสองหมอลำ
몰랑
หมอลำ
몰랑
อ่า yes หมอลำ Thailand หมอลำ number one you know
뭐 I don't know.
I big boss C E O หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์
No poppy sensi.
yeah you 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 dance dance หมอลำเนี่ย
네?
กระทืบ
What?
ไม่มีใครหยุดกระทืบเท้าตังลันตันลันตัน no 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 you ไปผิวตันเนี่ยทำมืออย่างเงี้ย
Okay, okay.
เนี่ยเดินอย่างเงี้ย กระดิ่งนิ้วกระดิ่งนิ้วกระดิ่งนิ้วเร็วๆ
First, okay, I see.
run run fast fast ตันลันตันลันตันลันตันเฮ้ย one one one
Ah, oh, okay.
one foot ตันตันลันตันลันตันยกดิยกดิ
Okay.
เออตันลัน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 ตัน
Ah, I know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 .
อ่า
Bomb Brother dance.
ไอ้นั่นโอเคไหม
딴 따라 딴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  따라라란 딴 딴.
โอเค โอเคที่มึงจักไว้เนาะเขาติดตัวไหนมากี่สูตรวะอย่าพึ่งกูเซ็กซ่าซะก่อนติดซ่อนติดซ่อนก่อนลามีลามีอะไรกัน
เข้าเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจมึงจะมาถามไปเข้าใจไหมกูเป็นคนอีสานแท้ๆกูจะบอกเข้าใจแล้วกูเห็นท่านเป็นซื่อ Yeah good
Good?
good โอเคโอเคโอเคมา
Good? Okay.
number one ก่อน number one ก่อนคราวนี้มาเริ่มลำก่อน